ที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือเครื่องสปอตแบตแบบพกพานะครับ เชื่อมติดอย่างดี สลัดก็ยังไม่หลุดเลย และสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวให้ดูทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ ผมจะให้ดูความแรงทั้ง 2 ตัวนะครับ ตัวที่เห็นอยู่ในภาพตอนนี้ก็จะเป็นแบบมีสายสปอตนะครับ แต่จะมีแบตในตัวนะ และเขาสามารถปรับความแรงได้ถึง 30 เกียร์เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูจากเกียร์ 1 ไปถึงเกียร์ 30 เลยนะ ว่าความแรงของเขาจะประมาณไหนนะครับ บอกได้เลยครับว่าสุดยอดจริงๆสำหรับตัวนี้สปอตได้ทะลุทะลวงมากครับ ความแรงของเขาสามารถทะลุแผ่นนิกเกิลไปถึงข้างล่างได้เลยนะครับเนี่ยสำหรับตัวนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะใช้งานยากครับผมใช้งานง่ายๆเองแถมสปอตแรงมากโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูอีกตัวนะสำหรับตัวนี้จะปรับความแรงได้แค่ 11 นะครับจะไม่เหมือนตัวเมื่อกี้ที่ปรับความแรงได้ถึง 30สำหรับตัวนี้ข้อดีของเขาก็คือไม่มีสายอะไรให้ยุ่งยากนะครับใช้งานทั้งแบบนี้ได้เลยโอเคครับผมก็จะประมาณนี้นี่นะความแตกต่างสำหรับตัวที่ปรับความแรงได้ถึง 11 แล้วก็ปรับความแรงได้ถึง 30 สามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะใช้งานแบบไหนสำหรับตัวที่ปรับเกียร์หรือปรับความแรงได้ 11 ก็จะเหมาะกับงานที่ใช้แผ่นนิกเกิลที่ไม่หนามากแต่ถ้าเป็นตัวที่ปรับความแรงได้ถึง 30 ตัวนี้จะเหมาะกับงานที่ใช้แผ่นนิกเกิลที่ค่อนข้างหนาขึ้นอยู่กับว่างานของเราจะประกอบแบตแบบไหนถ้าเป็นแบบที่ต้องใช้กระแสเยอะๆก็จะเป็นแผ่นนิกเกิลที่หนาก็จะเหมาะกับตัวที่ปรับความแรง 30 แต่ถ้าเป็นงานประกอบจิปาถะทั่วไปอย่างเช่นพัดลมพกพาลำโพงบลูทูธ power bank หรือประกอบแบตใช้งานกับเครื่องตัดหญ้าก็สามารถใช้ตัวเล็กได้สามารถเลือกได้ครับผมขึ้นอยู่กับงานของเราว่าเราจะใช้แบบไหนแต่ถ้าเป็นตัวใหญ่ใช้งานได้หลากหลายอันนี้ครบเซตแน่นอนแต่ถ้าเป็นตัวเล็กอาจจะปรับความแรงได้น้อยกว่าก็จริงแต่ใช้งานสะดวกกว่าสำหรับใครที่สนใจพิกัดอยู่ตรงตะกร้าด้านล่างผมหามาให้หลายตัวมากสามารถเลือกดูได้ชอบตัวไหนก็จัดได้เลยสั่งแล้วเลือกเก็บปลายทางก็ได้นะครับ